แล้วนี่เราก็จะมาเล่น เดี๋ยวก่อนนะ runner path นะฮะ โอเคงั้นก็กดตรง skill เลยว่ามึงจบ tutorial ไปนะฮะ wall run parkour เอา parkour ไหม
พี่เจ้าบอกว่ามีน้องด้วยน้องกำลังนั่งนะ
แล้วก็มีน้อง แล้วก็มีน้องด้วยนะ
พี่เจ้าส่งไปให้เพื่อนด้วยนะ
confirm เลย โอเค โอเคงั้น นี่ผมแต่งตัวเป็น Phoenix Wright หรือเปล่าผมจำไม่ได้ Phoenix Wright Phoenix Wright หรือเปล่าผมจำไม่ได้ อะ โฟน
เอาแล้ว
อ๋อ Phoenix Wright ผมจำได้แหละ ก็ถ้าใครรู้มันมาจากไหนก็ช่วยคอมเมนต์นะสำหรับผมรู้แล้วผมจำชื่อเกมไม่ได้บายให้มันมาจากเกมแล้วก็อนิเมะนะ
พี่เจ้าหน้าจอพี่เจ้าเปลี่ยน
เฮ้ยเดี๋ยวตก map ได้ไง
ผมจะพอเรียก
ค่ะ
พี่เจ้าเล่นเกมอะไรอยู่เหรอ
โอ้โห
ชุดคล้ายๆเหมือน ครูที่ผมฟูแต่ไม่ฟูมากแค่ผมเรียบๆแต่สูงนิดหน่อย
ยังไงนะ
ครูมิสทีเหรอ จะทำไมมันคล้ายๆเหมือน
โอ้
แม่คุณครูมิสทีเลยอ่ะ
โห
เหมือนแกะ
ไม่ถึงอ่ะ
มันเหมือนแมปคุณครูมิสทีอ่ะ
ไหน power jump ยังไง นี่ไง power jump เอาไว้เดี๋ยววันนี้ผมเปลี่ยนแบบนะ เพราะดูได้ผมงงแหละ ก็เริ่มคล่องนิดหน่อยแล้วนะ ฮึด ฮึด นี่ผมแค่มาฝึกกระโดดเฉยๆนะฮะ
เจ้ามันทำไมเหมือนแมปคุณครูมิสทีเลยล่ะ
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ฮึดฮึด คิดต่อมาไปอีกแบบหนึ่งนะก็ รู้แล้วใช่ไหมว่าผมจะเล่นอะไร ก็ไม่รู้สิผมจำไม่ได้
บีบีถูถูบีบี
ไหนดูซื้อไหนดูซื้อไหนดูซื้อ โซีโร่ไม่โลกูนไม่ชิโนบิไลฟ์ไม่ เอาโซนิกไหม คาจูยูนิเวิร์สไม่ United Combat Demo Failure โอเคงั้นไป เอาเกมที่มันเหมาะกับผมแล้วกันดู
ชอบอันนี้ลองเล่นเกมที่มีแมปเรือเรือ
อันนี้เก็บเกมผมมาดูตรงเกมที่มันเหมาะกับผมนะไหนดูซิ
เป็นหน้าปก
ทำไมมีแต่คน ทำไมมีแต่เกมที่มันเหมาะกับผมทั้งนั้นเลย Ultimate Random Night เอ่ย Sandfight เอ่ย ฮะ อัปเดตใหม่แล้วเหรอ Five Nights at Freddy ที่ไหนใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ พอ Five Nights at Freddy หนูจำสแกนตั้ง27 บาทนะ Halloween Event Sans Battle Royale ก็ Undertale Last Corridor แล้วกัน โอเค หรือถ้าผมหาไม่ได้ผมก็ไปเอาคลิปจากช่องเก่าของผม โอเค ก็ผมไม่ได้รื้อฟื้นเกมนี้มานานเท่าไหร่แล้วน่ะ เพลงมันน่าเต้นมากมั้ยเนี่ย ผมเปิดให้ฟัง นี่เพลงผมดังสุดแล้วนะ นี่แทบไม่ยินเสียงผมเลยใช่ไหมเนี่ย A few minutes later. ผมว่าจะไม่ได้นะเพราะว่าผมมีอัปเดตใหม่ เพลงอะไรนะSpectre เพลงของสัตว์ตัวไหน
เจ้า
จะ Spectre ดู
เจ้าโรงเรียนโบเจ้าโรงเรียน
เอาฟิวมึง
โปรเจกต์เอ็กซ์ทัวร์เรื่องกล้วย กล้วยโรงเรียนโปรเจกต์เอ็กซ์ทัวร์เรื่องกล้วยกล้วยจ๋า อันนี้พี่จ้าลองพูดสิ จ้าลองพูดสิกล้วยจ๋า ดูสิ
ผม spectate ไม่ได้อะ ผม spectate ไม่ได้อะฮะ คาร่าวิน เนื้อไฮเอาไฮ ไฮ ดูสเปียร์3 2 1โคตร ดัสเหรอ เตอดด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 ัสโลเลเวลนะฮะ ที่ผมรีวิวไปใน Judgment Day ฮะ Judgment Day จำได้ไหม กระโดดไม่ค่อยได้เลย มันทุบว้า ฮึด ตึง ตึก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  เฮ้ย ฮึด ก่อนมันหมดแล้วเร็วๆรีบๆโจมตีเอาเฮ้ยมันหิวเลือดเฉย แล้วต้องหิวเลือดบ้างดิ เห็นเลือดเต็มแล้วไปเร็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 ว ลุมมัน สวยสวยสวยอะ
เจ้ารู้ไหมว่าน้ำที่ไม่มี
เตอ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 มันหิวอ่ะว่ะ
เจ้าไทย ว่ามีน้ำอะไร เจ้าไทยคิดว่าน้ำขวดเขียวนี้คือน้ำอะไร
ก็ อันนี้มันจะช่วยเพิ่มเลือดด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน โอเคโดนโดนโดนเอฟเฟกต์ก็ คนหนึ่งล่วง เดี๋ยวผมกระดัสแล้วโอ้ ไม่ได้แอมไม่ได้แอม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ย โดนโดนโดน มันง่ายอยู่นะมันง่ายอยู่นะ ฝ่ายแซนเริ่มลนเออ ไม่โดน โดนโดนโดน ไม่แคร์เลือดแล้วเอาเลย ไม่แคร์ HP แล้ว โดน เฮ้อ เกตดังอ่อน เกตดังอ่อน <laughs> เดี๋ยวผมเอาชนะคนที่มันมีวินเยอะมากกว่าผมเนี่ยเขาใช้ ดัสโลเลเวลซึ่งอ๋อใช่เขาใช้ดัสแลนซึ่งเขามี128วินก็หมายความว่าผมตบเขาล่วงได้ไง ผมไม่รู้ดิ ผมมี25วินก็หมายความว่าunderfail ใช่ผมได้ underfail แล้ว Little Tail จริงดิ
เราไปอะไรนะ อาบาย
เฮ้ย Little Tail นะ Little Tail พวกอาจจะแยกไม่ออกระหว่าง Undertail กับ Little Tail คือ Little Tail จะตัวเล็กกว่า Undertail นิดนึง ว่า สวยสวยสวย เหลือแค่27 28 29 30เหลือแค่4 win ผมก็ได้ Outer Tail แล้วนะฮะ ก็ไอคลิปแรกที่ผมอัดไว้ก็มันเป็นคลิปเก่าผมนะผมเอามาจากช่องเก่าผมนี่แหละ KR คือคามาซึ่งคามาก็แปลว่าบาปนั่นเอง คือดัสแซนเขาจะมีบาปเยอะเพราะเขาฆ่า monster ไปมากไงเขาก็เลยมีบาปเยอะหน่อยนะ นี่ก็โอ้โหผมเก่งวันนี้นะว้า ไม่โดน ฮึด ว้า เป็นบน ตะกี้ผมเหยียบหัวแซนแล้วมันก็เลยไปโดน โดนอยู่ เนกาเทลนะเป็นเนกาเทลแซน เฮ้ย หน้าตาเคร่งเครียดมากเลย ก็โดน damage ไปนิดนึง FK โป FK เกตดังอ่อน เอาอีกสักกี่รอบดีสองไหมโอเคงั้นเอาอีกสองรอบแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวก็ปิดคลิปแล้ว ไปไกลๆก่อนโอ้ย ให้เราชาร์จ stamina ก่อนไม่ได้หรือไง stamina เพิ่มเฉยฮึด Super Field Blaster โอ้โห infinity โอ้โห โอ้ my god my god เออ ก็ หมดแล้วก็ คือถ้าหมดแล้วนี่คือตายเลยนะตายแล้วตายเลย โอเคงั้น รอบต่อไปก็รอบสุดท้ายแล้ว
เจเจปิดเครื่องได้แล้วลูก เจ หมดเวลาแล้วค่ะ
ออเดอร์เฟลเหมือนกันนะโอเคงั้นเอาเลย
เจ
ฮะ
หมดเวลาแล้ว
ฮะ
หมดเวลาแล้ว
โอเคครับเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามนะครับบ๊ายบาย